เช้านี้ต้องกลับไปทำงาน หลังจากหยุดมาแล้ว2วัน ถนนทุกสายเต็มไปด้วยหิมะ เราไม่สามารถขับรถเองได้ ตาไมค์ก็เลยต้องขับรถไปส่ง และไปรับเมื่อเลิกงาน ในซอยเล็กๆ จะไม่ค่อยมีงบประมาณในการดูแลจัดการ เมื่อหิมะตกก็จะเดินทางลำบาก เพราะไม่มีรถมาไถหิมะเหมือนถนนหลักๆ กรณีสภาพอากาศไม่ดีแบบนี้ เราสามารถลางานได้นะ แต่ไม่อยากลา เพราะที่นี่ no work no pay ไม่ทำงานก็ไม่ได้เงิน ถึงแม้จะเจ็บป่วยก็ไม่จ่าย ไม่เหมือนเมืองไทย กรณีเจ็บป่วย บริษัทจ่ายเงินเมื่อหยุดงาน พอขึ้นถนนหลัก ก็มีการโรยเกลือ ไถหิมะออกไปบ้างแล้ว แต่ถนนก็ยังลื่นอยู่ดี เพราะมีบางส่วนของหิมะเกาะกันเป็นน้ำแข็ง เพราะอุณหภูมิที่ต่ำติดลบ ข้างทางหิมะดูขาวโพลนเต็มไปหมด ระหว่างทางแทบจะไม่มีรถขับสวนมาเลย นานๆจะมีสักคันหนึ่ง คนส่วนใหญ่จะอยู่บ้านไม่ออกไปไหน เพราะการขับรถช่วงนี้จะอันตรายมาก เพื่อนที่ทำงานอยู่ด้วยกันส่วนใหญ่จะพักอยู่ใกล้ๆคาสิโน จะมีเราที่อยู่ไกลกว่าคนอื่นๆ ต้องขับรถข้ามรัฐไปกลับ2ชั่วโมงทุกวัน ถ้ามองจากที่นี่จะเหมือนขับรถผ่านเมืองร้าง เพราะทุกบ้านจะเงียบ ไม่มีสิ่งใดเคลื่อนไหวให้เห็น ก่อนจะขับขึ้นไฮเวย์ก็ติดขบวนรถไฟ สภาพรถไฟของที่นี่ก็ไม่แตกต่างจากเมืองไทยมากนัก หิมะตกซ้ำมาอีกรอบนึง ขับรถไปทำงานเองไม่ได้ วันนี้ตาไม้ต้องไปส่ง วันนี้เลยมีโอกาสได้เก็บภาพ snow ตลอดระยะทางที่ขับรถไปทำงานเอามาให้ดู วันนี้ไม่มีอะไรมาก จะให้ดู snow อย่างเดียว พื้นที่บริเวณนี้จะเป็นฟาร์ม พอหิมะตกก็จะขาวโพลนไปหมด ถ้าแดดออกจะสะท้อนเข้าตา โชคดีวันนี้ไม่มีแดด เจ้าหน้าที่กำลังไถหิมะออก วันนี้คงไถกันทั้งวัน สะพานอีเมอร์สันเมโมเรียลข้างหน้า เป็นสะพานข้ามแม่น้ำ Mississippi และเป็นเขตแดนระหว่างรัฐอิลลินอยส์กับรัฐมิสซูริ มองลงไปจะเห็นแม่น้ำ Mississippi เป็นน้ำแข็ง เพราะอุณหภูมิที่ต่ำถึง-21 องศาเซลเซียส ดูสภาพถนนแบบนี้ เราจะขับรถเองได้ไง นี่ขนาดอยู่ในเมืองนะ แยกแทบไม่ออก อันไหนเป็นถนน อันไหนเป็นฟุตบาท หิมะจะสวยในวันแรกๆที่ตก จะขาวโพลนไปหมด ดูสะอาดตา แต่หลังจากนั้นจะดำสกปรกมาก เลอะเทอะเฉอะแฉะ โดยเฉพาะช่วงที่เริ่มละลาย ด้านหน้าเป็นสะพานเก่าระหว่างสองรัฐ จริงๆ เคปเป็นเมืองท่องเที่ยว เขาไม่น่าปล่อยให้ถนนเป็นแบบนี้เลย อ๋อเห็นรถเจ้าหน้าที่มาเกลี่ยถนนแล้ว ในช่วงกลางคืนที่นี่จะมีบาร์เปิดหลายร้าน จึงมีคนมาเที่ยว ดื่ม กิน เล่นพูลกัน ช่วงเลิกงานบางครั้งเห็นคนไร้บ้านบริเวณนี้ พอหนาวไม่รู้เขาไปอยู่ไหนกัน ตาไม้บอกถ้าเลิกงานเร็ว ขากลับจะแวะมาดูแม่น้ำ Mississippi ใกล้ถึงที่ทำงานแล้ว เห็นลิบๆอยู่นู่น ดูที่ลานจอดรถ แทบจะไม่มีรถลูกค้าเลย เดี๋ยวตาไม้แกจะไปส่งที่ประตูหลังคาสิโน นั่นเชนเทล เพื่อนร่วมงานเป็น dealer อยู่ด้วยกัน Hi girl. I cannot die. ถึงแล้ว บ๊ายบาย เลิกงานแวะมาดูแม่น้ำ Mississippi หลังกำแพงเมืองอีกรอบ ตรงนี้เป็นทางรถไฟ แม่น้ำ Mississippi นี่จะเป็นแม่น้ำที่ใหญ่ที่ยาวที่สุดของอเมริกา ช่วงที่ อุณหภูมิลดลง -21 องศาเนี่ยน้ำแข็งก็จะกลายน้ำจะกลายเป็นน้ำแข็งทั้งหมด น้ำปกติน้ำจะเชี่ยว น้ำแข็งจะไหลเห็นไหม ไปตามทาง หนาวมาก น้ำแข็งเกาะกันเป็นแผ่นๆลอยอยู่เต็มไปหมด ซูมให้ดูชัดๆ เรือสินค้าติดไปไหนไม่ได้ คาสิโนที่เราทำงานอยู่ตรงนู้นคาสิโน วันนี้ แวะมาดูแวะมาเก็บภาพให้ดู ว่า เวลาแม่น้ำ Mississippi เป็นน้ำแข็งเนี่ย มันดูน่ากลัวขนาดไหน นึกภาพไม่ออกเลย ถ้าตกลงไปสภาพจะเป็นยังไง เห็นไหมเรือติดอยู่ น้ำแข็งเนี่ยไปไหนไม่ได้เลย Because you be here that's why สมัยแกบ่น ไม่ให้เข้าใกล้แถวนี้แกกลัวตกลงไป แต่น่ากลัวจริงๆ บางคนเห็นอาจจะว่าสวย แต่ถ้ามาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่แล้วมันก็โหดจริงๆ แต่ตรงนี้มันก็เป็นสถานที่เที่ยวนะ ปกติก็จะมี พวก เรือครูซอะไรพวกเนี้ยพวกที่เป็นเรือใหญ่ๆอ่ะ บ้านเราเรียกเรือสำราญ ก็จะมาจอดตรงเนี้ยเทียบท่า แล้วคนเขาก็จะขึ้นไปเที่ยว ตรง downtown แล้วก็คาสิโน ที่เนี้ย แต่ถ้าเกิดน้ำเป็นน้ำแข็งอย่างเงี้ยคงไม่มีเรือมาหรอก <laughs> มาไม่ได้ติด เรือสินค้านั่นยังติดเลย บนนี้เป็น เขาเพ้นเป็นสถานที่เคป เมืองเคป รัฐมิสซูริ นี่กำแพงกั้นน้ำ ไม่ให้น้ำท่วมเวลาที่น้ำเยอะๆ จะกันไม่ให้น้ำท่วมเข้าไปในเมือง แต่ไม้เดินกลับและแกหนาวแก นี่เป็นแผนที่รอบๆเมืองเคป ตรงนี้ก็จะบอกระดับน้ำ ว่าเคยมีน้ำท่วมสูง ระดับไหนในแต่ละปี เราทันปีนี้ปี 2017 ปีนี้ ระดับเท่านี้ ปีนั้นต้องขับรถอ้อมเมืองนู่น 2 ชั่วโมงเพื่อจะมาทำงาน ลำบากมาก โอ้ยหนาว กลับแล้วต่อไม้เรียก ขับรถกลับบ้านแล้ว โชคดีตอนที่ตาไม้เขามารับกลับบ้านได้แวะไปดู แม่น้ำ Mississippi เป็นน้ำแข็ง ก็เลยได้ภาพมา อวดกัน น่ากลัวเหมือนกัน ถ้าดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ
Bye. Happy New Year.
Happy New Year.